สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวเรือใบสีฟ้าฟอร์มดุ Phil Foden Phil Foden สตาร์แมนเชสเตอร์ ซิตี้ปลื้มผลงานเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันไล่อัดสปาร์ตาปรากยับเยินในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา Phil Foden แนวรุกฟอร์มเก่งของแมนเชสเตอร์ ซิตี้กล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของเพื่อนร่วมทีมในแมตช์ถลุงสปาร์ตาปรากห้าประตูต่อศูนย์ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่สามเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาสตาร์ทีมชาติอังกฤษซัดประตูแรกให้กับทัพเรือใบสีฟ้าก่อนที่เออร์ลิงฮาลันด์สองประตูและจะมีจอห์นสโตและมาเตอุสนูเนสช่วยกันยิงทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยชนะได้อย่างท่วมท้นในแมตช์โฟเดนซึ่งคว้าแมนออฟเดอะแมตช์เปิดใจว่าพวกเราทำงานกันหนักและมันเป็นเรื่องยากมากๆในช่วงครึ่งแรกหลังจากที่เรายิงประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมจากผมพวกเขาเล่นได้อย่างเหนียวแน่นแทบไม่มีช่องว่างเลยและพวกเขาทำให้เจองานยาก สองถึงสาม ครั้งในจังหวะการสวนกลับนั่นเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันในช่วงพักครึ่งหลังโดยเราจะต้องเล่นรวมกันเป็นทีมและทำทุกอย่างให้ถูกต้องผมคิดว่าครึ่งหลังเราเล่นได้ดีมากขึ้นเราสามารถยิงประตูถึงห้าประตูแน่นอนว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเรามีโอกาสไม่เยอะในช่วงครึ่งแรกซึ่งเราน่าจะยิงได้สองหรือสามประตูอย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมเป๊ป กัวร์ดิโอลาพูดคุยกับเราในช่วงพักครึ่งโดยบอกว่าพวกเราต้องเล่นด้วยความอดทนไม่รีบร้อนและเล่นด้วยความเร็วในแบบของเราและเราก็ทำได้ในช่วงครึ่งหลังการเล่นลูกเซตพีซบางครั้งก็สามารถตัดสินเกมได้อย่างในเกมล่าสุดชนะวูฟเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ตอนที่เรายิงประตูได้ในจังหวะการเล่นครั้งสุดท้ายนี่เป็นจุดที่สำคัญเรามีพัฒนาการขึ้นมากนับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาดังนั้นเราก้าวมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วโฟเดนระบุเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ